สงสัยอู่ไม่มีขี้มั้งเหี้ย
ไป เอ้านี่ไงไฟมันอยู่ช่วงนี้ ถ้าเกิดเป็นบ่อย
ตะวันนาข้างใน
เหงื่อเราออกเยอะกว่า
เกือบทุกหลัง
ที่ไหนวันไหน
ตะวันนา เลยบ้านไปหน่อยเนี่ย
เออนั่นแหละ
ในหมู่บ้านตะวันนาผมอะ ที่ไปทำหลายหลังอะ
แทบทุกตั้งตั้งแต่ข้างหลังมายัน
เด็กกินน้ำสอง
ไปทำอะไรปูกระเบื้อง
ก็ทุกอย่าง เออมีตังค์หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไอ้ช่าง ไอ้ช่างมิตรอะทำดี
ฮะ
ทำดีมากเลยนะละเอียดมากที่เสแนะนำไปอะ
เออแต่ว่าละเอียดนะเรื่อง
แต่แม่ง
ละเอียดนะ
นาน
ได้แต่มากได้
<laughs> ปูสี่แผ่นสองวันอ่ะ
น้ำหยิบให้
<laughs> กระเบื้องหกสิบอะปูสี่แผ่นสองวันอะ
ฮะ เกินไป
ก็ไม่รู้ ไม่รู้
แผ่นใหญ่หรือเปล่า
กินอะไรอ่ะ แปลว่าตารางแปลว่าตารางเมตรเป็นพันนะเนี่ย
สงสัย
ก็ไม่รู้อ่ะก็เอาไปสองพันหรือสี่พันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ก็ถูกแล้วโอ้ถูกแล้ว
ค่าแรงอ่ะค่าแรงอ่ะ
แผ่นสองเมตรคูณสองเมตรหรือเปล่า
ถูกเขาเขาทำถูกแล้ว ถ้าเขาทำครึ่งวันเสร็จอ่ะ
เออ ถ้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
อ๋อ
อ้าว
เอาอะไรปูนอะไรมาวาง
โทษโทษ ไม่ใช่สี่แผ่น
ฮะ
หกแผ่น แผ่นไอ้หกสิบอ่ะ
เป็นหกสิบอ่ะ ก็มันก็แค่หนึ่งตารางเมตรเอง
หกแผ่นนะไม่ใช่สี่นะ
อ๋อหกแผ่นหกแผ่น
เออ น่ะเล่นอย่างเงี้ยมันก็มันไม่ไหวนะมันเยอะเย้ยอย่างเงี้ย เหมือนเราไม่มีตีนเงี้ยมัน
ใช่
มันก็เท่ากับสองตารางเมตร
ก็ไม่ใช่นะ โอ้โหทีนี้ ไม่ได้ เดิน นะ
อะไรครับ
ง่ายไปไหมจอดเยี่ยมจอดจอด
ยัดแข็งแรงอ่ะ
จอด จอดไม่ได้ไม่ได้บอลเอาแข็งแรงไม่ได้
ไอ้ลูกนั้นน่ะตอนแรกไม่เห็นเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูไปเข้าฟิตเนสก่อนเดี๋ยวพวกมึงเจอกูแน่
โอ้เปิดอย่างสวยแต่บอล
กูเอาจริงแล้ว
คงต้อง
ออกหลัง
โอ้
เดี๋ยวกูไปเข้าฟิตเนส เจอกูแน่ กูนี่ของจริงกูนี่ของแท้
กองหลังเราไว้ใจได้
เจอของแท้
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
ของแท้
วันนี้ ออกข้างเดียว
วันนี้เลยคือตรงแรก วิ่งไปยิงอย่างเดียวเลย
<laughs>
คนอื่นเขาไม่วิ่งแล้วนะ
อ๋อ
โอ้โห นี่บอกหมด
แล้วยืนบังกล้องทำไม
หมดที่ไหนวิ่งหมดวิ่ง
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายอ่ะ
อาเสเก็บไว้ให้เขาดีกว่า
เอาวางพับไปนี่แล้ว ทงพับเลยนะครับ
ผมติ๊กไว้แล้วนะของเสรีผมไม่ได้เขียนอะไรมากแล้วเขียนสั้นๆ
ครับ
เสรีผัดก่อนเนื่องจากเน็ตไม่มี
เน็ตไม่มี
เออฟัง
เออเออ
อย่า
แล้วจะดำเนินการให้เมื่อไหร่พรุ่งนี้นะ
ครับ
นะ
เนี่ย สดชื่น ดำ
ทีมไหนครับนี่
ทีมเหลือง
ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามทีมสี่เหรอ ไหนวะทีมทีมดำอ๋อนี่เหรอทีมดำนี่นะทีมเหลืองนะทีมสองนะ
โอมครับโอมอยู่คนเดียว
โอมนะอ่าโอมสวัสดีครับโอเคเอาเรื่องอ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมผมเด็กใหม่
ทำไมไม่ปกติผมเพิ่งจะเห็นคลิปนี่แหละปกติตั้งแต่นัดที่แล้ว
ผมก็เพิ่งเห็น
ไม่มั่นใจนี่มันลายอะไร
แล้ว ไม่พี่โป๊ะผม
ฮะ
แต่ลาย
ว่า
เท่าไหร่
อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้ขวานอยู่ทีมไหนครับเนี่ยขวานอยู่ทีม ทีมท็อปทีมท็อปทีมท็อปเหรอไหนว่าหวาน
ทีมเขาก็ทีมผมนี่แหละ
ไม่เห็นมีชื่อหวานเลย ปอ เมื่อกี้ดำกับโอมนะใช่ไหม
ปกติเขามีตรงนั้น
เนี่ยครับ
ท็อปนี่เหรอนี่คุณท็อปเหรอ
เขาประตู
อ่าเข้าประตูไม่ต้องสิไม่ใช่ไม่ต้องเสีย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ในทีมนั่นแหละ
ปกติก็คือมีไอ้ป้ายมายิง
อ๋ออ่าแล้วหวานตรงไหนวะหวานน่ะหวานของเติมนี่เลยไงหวานอยู่นี้ป่าวะไม่มีนะ
ฮะ
เขาคือมีป้ายของเขา
อ๋อนี่หวานหวานอยู่
เออเนี่ย
ที่ไหน
นี่เลยหวานทีมสามอ่าโอเค
ว่าทุกงวดที่แล้วที่เห็นมีป้าย
ครับผมอาชีพหายใจใครวะเนี่ย
คือไอ้ไอ้มาเฮ็ดมัน
อ่าพร้อมเพย์ผมแล้วกัน ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ไม่ใช่เขามีป้ายยิงนะ
ไหนอะป้ายยิงเขามีไหนอะ
มี
ไม่มีมีแต่ป้ายเบอร์
ฮะ
ไหนป้ายเบอร์
เป็นเบอร์
พร้อมเพย์เหรอครับ
เอาของพี่ก็ได้ อยู่ในไลน์ถ้าเปิดพร้อมเพย์อยู่ในไลน์ไม่เหรอ
ไหนวะ เออพร้อมเพย์อยู่ในไลน์มีไหม เอาไม่มีใช่ไหมอ่าไม่มีศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดศูนย์ศูนย์ครับ
โอ้ยอยู่นะเนี่ย
อ่าหวาน ร้อยยี่สิบครับ หวานโอน ให้ลุงครับครับผมหวานโอนให้ลุง
แล้วก็พี่
ครับผมโอเคครับครับ
ไปแล้วนะครับโน่น
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงจะโอมเอ้ยจะโอน จะโอน จะโอนหรือโอนวะ จะจะอมหรือจะโอน
โอนโอนโอนไปแล้ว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 
โอมเขียนไงวะ อ๋ออ่างสระอมไงวะ
อโอมอโอม โอม
โอนเนี่ยโอนจะโอน
อโอน อโอนอโอน
เอาอ่างตัวใหญ่
เออ ไอ้หามมันมีกี่ทีมแน่แล้วสี่ทีมทำไมมีสามทีมวะเนี่ย
ๆก็สี่ทีมไง
แต่
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยนี่ใครวะเนี่ย ไอ้นี่ไม่เกี่ยวเนเต้ยยังไม่ได้ให้นี่ใครไปติ๊กถูกวะ
จานนี้แข็งแรงนะ ถ้าสงสัยถ้าไม่มีอะไรสู้ตายเลยเนี่ย
ใครอีกอะ
นนนน นั่นน่ะไอ้ที่ไอ้เด็กไอ้กางเกงขาวที่มัดผมอ่ะ แข็งแรงดี สงสัยเท่านี้เมียเนี่ยโอ้โหสงสัยมัน ทั้งคืนเลยมั้ง
ใครกัน
นั่นน่ะจ้านั่นน่ะ มันแข็งแรงดีมัน
แข็งแรงไง
แข็งแรง
ก็แข็งแรงจะไปยกกระจกแม่ให้หมดพวกนี้
ใช่ สงสัยเมียมันชอบตายเลยเนี่ยมันแข็งแรงอย่างเงี้ย
โอ้มันนั่งอยู่นี่เลย
โอ้ยเราไม่เก่งเมียสู้เราไม่ได้แล้วเต๋
อ๋อก็เดี๋ยวเขาได้ยินนั่นแหละ
เต๋แค่นี้สู้เรา
อ๋อ
เรามัน รูปแบบดูดอัดระเบิดใครเราอะ
อ่ะ อืม
เห็นไหมล่ะ แก่ๆนี่พิ้วจริงนักเราเนี่ย ช่องหน่อยช่องหน่อยช่องหน่อย
เอ๊ะ
สามแฝดก็เล่นบ่ได้เลยครับ
อืม
ตอนนี้เล่นไม่รู้เรื่องเลย
คนไหนอะ
สามแฝด
แฝด
ไอ้แฝดนะนะ
<laughs> มันบอกมันมันมาเล่นหรอกกันนะ
เออไม่ได้เล่นน้ำเนี่ยดูท่าไม่เอา
ฮะ
มันว่ามันมาเล่นเอาเอา
เมียไหม
ฮะ
ไอ้โอ๊คมันก็จะเอาเมียแล้วดูท่าทางมัน
ไปเรื่อยๆมันก็บอกว่าเอาไปเรื่อยๆมันว่า
มันก็จะกระแทกแล้วเนี่ยดูท่ามันแล้วไม่หิวอ่ะ
ไม่นั่นหรอก
เอาแล้วมันบอกว่าไปเรียนอยู่ไหนอะอยู่เหนือ
เดี๋ยวเชียงใหม่เดี๋ยวพรุ่งวันวันจันทร์ผมก็ไปเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่มัน
ไปแม่โจ้อะ
ก็เห็นมาเตะทุกวัน
ไม่รู้แม่งมันไอ้นั่นอยู่มั้ง
เรียนออนไลน์หรือเปล่า
ฮะ
ไม่ใช่เรียนออนไลน์เขาเรียกอะไรวะ มันซิ่วไว้เปล่า
ไม่รู้
<laughs> โอ้ย ก็หมุนไปหมุนมาอยู่เนาะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยวันก่อนไปกินไอ้นี่มาไว้วินซ่าไอ้สัตว์ท้องเสีย ขี้ไปสองวันนะเราไปหาพี่อ่อนเลยเอายาเลยอ่ะ
ลูกลูกชายก็
โอ้โหมันมันไม่
ก็อยากไปนะอยากไปเรียนแม่โจ้ บอกมึงจะไปเรียนไกลแท้ แม่มึงก็ขี้เกียจตาม
โอ้
เดี๋ยวกูจะคุมสถานการณ์ก่อน
นั่งเครื่องแล้ว จอดสิจอดสิตรงผู้ใดน่ะซื้อเลย กดใช้บานนี่ กดหยุด
ไอ้อุ่นไปไหนวะ
ฮะ ไม่รู้ว่าเป็น
ยังเก็บยังเก็บเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย ต่อเลยนะต่อเลย
แดง
นี่เหรอ
ได้ กดเลย ป้าบ
โอ้ยไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ นี่อันนี้ของแท้
กล่องแต่
นี่ของจริงนี่ของแท้ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆเลยสตาร์ทไปไหนวะ
ใช่เหรอ ก็เขาบอกว่าสีแดงนั่นแหละ
บ้านี่มัน reset มันก็เดินแล้วเนี่ย อ่าเดินแล้ว
ปล่อยไฟใส่ซะเลย
เหลือแค่นี้
เยอะอ้าว
ดี
จอด นั่นซื้อวันใดก่อนพญายเงา
อะ
พญายเงาซื้อวันใดก่อน
ไอ้เงา
เงา
โอ้โห
ติ๊กตอกติ๊กตอกหน่อยติ๊กตอกหน่อยติ๊กตอกหน่อย
ยิง โอ้โห
ติ๊กตอกหน่อย หลังมาครับ
ลุงลุงอย่าบังกล้องลุงอย่าบังกล้องเลย หลบหลบเลยหลบเลย
จะตีขาหักเลย
ไอ้จาเมียนะแก เอาแจ้วะเอาเมียแจ้วะ
จอจอจอที่จอที่จอที่ยิงเปิดมาสวยมากสวยมาก
แล้วมันก็ตามกูมาอีกกูก็เดินไปนู่นก็ตามกูมา
โอ้ ถอยลุงถอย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 โอ้ย เอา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 
เฮ้ยกล้องมันต้องไปแพนอยู่ข้างหน้าดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 โอ้ยออกแก่
ว่าต้องจ้างเด็กเอ็นมาว่ะต่อไปเนี้ยมันไม่มีแรงใจเล่นเลย
เออ
งบแล้วเหลือเท่าไหร่วะ
จอดโอ้โหโอ้ย
โอ้โห บางทางปืน
โอ้
เฮ้ย
อย่านะ
ดูดูหน่อย
เมืองกันเมืองกันเมืองกันพี่น้องเอ้ย
หน่อยดูหน่อยดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
เซเลยเซเลย
หมดหมดไหลหลุดหมดไปสามแสนแล้วนะ ไหลหลุดหมดไปสามแสนแล้วนะ
เดี๋ยวแควรู้ได้บานเนี่ย ทางนู้นเขาก็เลิกกันหมดแล้วนะ
นะ
แล้วแต่ชุดคนแก่เนี่ยยังไม่ได้เลิกเล่นเลยเนี่ย ยิงทำไมยิงทำไม ยิงยิงโอ้ย
เล่นต่อครับเล่นต่อครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพยายามแหล่ยิงโอ้ยหามแหล่หามแหล่ยิงมาเขาแล้ว <laughs> อ้าว หามต้นหามต้นส่ง
อ๋อ
ดัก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 
มันสะบัดเนื่อง ไอ้จอดโชว์หน่อยว่าจอด
จ้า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 โชว์โชว์ยิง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 เอ้
โอ้ยอะไรวะ
ย
ไอ้กำลังปั้นนะเว้ย
ทำให้เตะส่งมาโอ้
หลังเข้าครับพี่
ทำไม
ดีครับ
อะไร
ช้าไปเยอะช้าไปเยอะ
โอ้โห
เฮ้ยช้าเยอะเลยอ่ะ
อะได้เยอะนะ
เขาช้าไปเยอะเลยอ่ะ
เออ
นะ
โอ้จอด
เฮ้ยเกช้ากว่าผมอีกอ่ะ
เออ
ช้าไปเยอะเลยอ่ะ
ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนี่
เออช้าเยอะช้าเยอะ
เขาหายไปนานเลยอ่ะ แต่ก็ผอมนะแต่ผอมอยู่
เนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ไม่
เออไม่ได้เลยเมื่อก่อนได้ใช่ไหม
เลย
เออ
จอดยิง
ดีครับ
อ่าจัดจัดซี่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 ยิง
ไม่ได้จอร์ดไม่ได้จอร์ดอะไรจอร์ดไงจอร์ดไม่ใช
ออกข้างแล้วออกข้างออกข้างเอ้ยออกหลังออกหลัง
่ หลังมาครับ
ทำแน่ทำแน่โอ้หำต้นไปแล้วโอ้โ
หลังมาครับ โอ้โห
โอ้โห
ห หำต้นจกเข้าไปเลยออกซ้อย
บอบอ
หำน้อยหำน้อยเสื้อแดงส่ง
บอได้บอ
โอ้
มา
ได้
วัน
หำน้อยเสื้อแดงส่งมาส่งมาส่งมาให้หำ
วัน วันที่สามสิบไม่เอาเด้อแบบนี้เด้อ
ให้หำแหล่หำแหล่หำหำแหล่น้อยหำแหล่น้อยหำ
ไม่ได้แชมป์นะ
สามเดี๋ยวสามสิบไปเตะจริงวะไปแข่งบ่
แหล่น้อย โอ้ แข่งนะครับ
แข่งกินเหล้ากันหรือไง
ไม่ก็บอลเขาจัด
บอลจัดนี่แหละลุง
ประเพณีไง
ประเพณีใครวะ
สจสวสกสง
ก่อนที่จะชวนผมไปแค่นั้นผมไม่ไปแล้วงั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
อ้าว
ไม่ต้องขี้เกียจหรอก
นอนดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า
ไม่สนุกเฮฮา
อ๋อขี้เกียจนอนนอน ดีครับดีครับ ดึงครับ
แต่เขาเล่นบอลเก่งนะคนเนี้ย
ใครอ่ะ สู้ผมไม่ได้แล้ว
ก็
ป้อมป้อมเขาช้าเยอะ
ลุงธง ลุงลุงลุงธงเก่งกว่านิดนึง
โอ้ย
ช่วยครับ ช่วยแล้วพญายคำแหล่ช่วยมากเลย
โอ้แม่งจุฬาเล่นกับกูก็ไม่เสือกมาเป็นประตูเฮีย
แล้ว ทำน้อยทำน้อยทำน้อยทำแหล่ส่งให้ทำน้อยทำน้อยทำน้อยส่งให้ทำแหล
มันก็ไม่น้อ่ยนะดูทรงมันแล้วคนนี้นะ นี่ขากลับเราต้องไปกลับรถตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ ไหน ออกไปมันมีที่กลับเลยลุง
ขึ้นเกือกม้าเลยบอก
กลับเปลือกมาเลย
เกือกม้าหรือว่ากลับรถ
ไม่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 ไอ้ตรงกลับรถครับ
เฮ้ยผมว่าในซอยสามัคคีอ่ะบ้านเสยมีเด็กม้านั่งอ่ะหน้านั่ง เด็กหน้าตาดีหลายคนตอนนั้นที่ผมไปนั่งกับพี่เขาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อพี่ชาลี เนาะเด็กน่ารักดี
รู้สึกตอนนี้มีหน้าตาดี
แต่มันไม่ค่อยจบเด็กเที่ยเนี้ย
ไม่เคยไป
มัน
พอท่านไปจำแจ้งแจ้งจันบ่
ๆฮะ
จำแจ้งบ่
แจ่มแจ้งบ่
จำแจ้งพอท่านเห็นกระเทยว่าตัวน้อยๆขาวๆเว้ยเห็นท่อมบ่
อ๋อ แจ่มแจ้งหาอะไรมันก่อน
ฮะ
ตีกัน
เห็น
โอ้โห
เห็นท่อมบ่ตัวน้อยๆขาวๆน่ะ
อ่า
เขามาทันน่ะ พอท่านเคยไปโดนร่วนนะ
โอ้โหไปแต่นั่นนะ
แต่ละร้านผมน่ะ ลูกพี่ลูกน้องกันเลยแมวน่ะ
เป็นอย่างว่าเป็นกระเทยบ่
เป็นมันเป็นทอม
เป็นเฮ็ดอย่างอยู่เนี่ย
มันอยู่อาแจมจันจันแก่นนี่แหละครับ
ฮะมันเฮ็ดอย่างอยู่เป็น
มันน่าจะเป็น
กัปตันบ่
เซิร์ฟเป็นนักเป็นสิเหรอครับ
มีเด็กน้อยบ่
เพ่งน้อยเพ่งยิ่งเพ่งน้อยแต่มันเป็นทอม
อ๋อมันมีไอ้มี เพื่อนมีอย่างบ่
มันเสื้อจากไหนผมก็เริ่มซื้อแล้วล่ะ
อ๋อมันมีเพื่อนมีอย่างบ่
เสื้ออย่าง บ่มีแล้ว
เออแนะนำว่าเออมาเห่ามาแล้ว
จับผมไปบ้านผมเคย
เสียเสียสิมาแล้วมึงสิมา
<laughs>
ดูหน่อยอะไรเงี้ย
อืม เมืองเสียแน่เนี่ย
เมาเราขาวไปแล้ว
เอา
เสียเสียสิเมาเราขาวไปแล้ว
เปิดเราขาไปเลย
ไปตบเบียร์ถ้าขวดถึงก็เมาปิ้นเลยทีนี้
ทำแล้ว
ดีครับดีครับดึงหน่อยครับดึงหน่อยครับดึงหน่อยครับ เยี่ยมครับ ช้าเยอะช้าเยอะ
เอา
โอ้โหออกมาก็เรียบน้อยเรียบน้อยเรียบน้อย
ทำไม
น้อยเรียบ
เรียบน้อยไหม ยังเรียบเรียบน้อย
นาน
ไล่จริงบล็อกไล่จริง
อย่างนี้ก็เล่นอย่างนี้ได้ต่อไปกูไม่ลงแล้วกูลงทีหลังดีกว่า
ไงหำน้อย
ไอ้พวกนี้อ่อนแรงกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวศุกร์หน้า
เออกูแบบธีรศิลป์แดงดาลงทีหลังดีกว่า
ให้เขาอ่อนแรงก่อนนะนี่
ใช่ให้มันอ่อนแรงเนี่ย
เราเข้าไปกดเนิบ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 เลย
ใช่ใช่ใช่เราเล่นนะ
มันอ่อนแรงหมดแล้วพวกนั้น
เออมันเล่นสองชั่วโมงแม่เราเล่นสักนาทีที่อีกห้านาทีอ่ะ
<laughs>
พอแล้วแค่นี้ ยี่นี่ก็เล่นดีนะ ดึงครับดึงครับ
อาจารย์นี้เล่นดี
อ่าเยี่ยมครับดึงยังไงครับดึงยังไงครับจอดจอดวางจอดวางจอด
ซัดเลยตามน้ำเลยอ้าวกล้องมาหมุน
ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่ายครับ ดึงครับดึงครับกระชากกระชากยังไงโอ้โห
โอ้โห หำแหล่ยิงเข้าไปแล้วนะครับ
หำแหล่นี่แปลว่าอะไรวะ
ก็หำดำอ่ะ
เข้าหรือเปล่า
อ๋อบ่อเข้าเข้าคาง
ก็ค่ะ หำแหล่กับหำดำมันละ
หำดำก็หำขาวอ่ะ
หำขาวกับหำขาวนะ หำแหล่หำแหล่หำแหล่
เรียบน้อยเรียบน้อย
เรียบร้อยเซตหำแหล่เลยลูกนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เขายิงแล้วนะ ได้ยินหรือเปล่าเขายิงแล้ว
ผู้เสียชีวิตนะครับผู้เสียชีวิตนะครับ ดึงยังไงดึงยังไง ดึงยังไงโอ้โหดูวักโอ้โหไม่ง่าย
อ้าวลุง
ฟังเลย
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย บ่เมืองเลย
โอ้จับเพื่อจับเพื่อ จับเพื่อเนี่ยเขาเรียกลูกไม่เชื่องเออ
ไม่ใช่
เออลูกไม่เชื่องยังไงครับยังไงวางยังไงโอ้โหหลอก
หลอกสองชั้นเลย
เป็นยังไงโอ้ปุ๊บ ดึงครับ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  ดึงดึงดึง
เออ
แน่แน่แน่ไปเล่นที่บ้านไหมอย่างเงี้ย ไปไปเล่นที่บ้านคนเดียว
เออเตะไข่หำแล้ว
เฮ้ย
เตะหำเด้อ
เรียบร้อย ยังไงยังไงโอ๊คขึ้นเลยโอ๊คไปเลยโอ๊ค ไปเลยโอ๊ค โอ๊คไปเลย ออกไปเลยออกไอ้ออกไปเลย ออกไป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 
เอาดิประตูไอ้พี่
เดียนนาว นาวเยอะ โอ้ย ยาวยาว โอ้ยหำแหลกยิงออกขาออกหลังอีกแล้ว
หำแหลบเหรอ
หำแหลก
หำแม่หรือหำแหลบ
หำแหล่หำแหล่
แหล
อ่า หำแหล่
จอร์ดยังไงจอร์ดยังไง
เอามันออกอยู่ว่าแมนบอกว่า ออกเยอะดิ
อ๋อ
เพื่อ โอ้ย
หำดำหำดำ
นี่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 มานี่เลย ปิ้นปิ้น มามาไม่ง่ายโอ
โอ้
้ย
อ่อนแอแล่เลยบานนี้
บอกแล้วไปซ้อมมาใหม่จอร์ดไปซ้อมมาใหม่
อ่อนแอแล่เลย อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น เอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่เอา
ว่าแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว จบจบจบครับ มาเสร็จแล้ว ที เฮ้ยเสออกไปทางนี้ใช่ไหมมันมีกลับรถไหม
ครับก็แล้วก็
เกือกเป็นเกือกไม้หรือไง
หน้าไงหน้า
ครับ
ห้างไง
ครับหน้าห้าง
ยูเทิร์นเหรอ
แต่
ไม่ใช่เกือกม้าใช่ไหม
แม่ตรงเนี้ย ออกกันแป๊บเดียวถึงเลย
ไม่ไม่ ไปหน่อยเดียวแล้วก็เราเข้าฝาเลย
โอ้โห